สภาพความพร้อมล่าสุดของทีมครับในการเจอกับเมืองทองนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
นะของเราก็ไม่มีการบาดเจ็บนะแต่ว่ามันมี การล้าในแต่ละบางตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นนะผมบอกแล้ว4เกมนี้มัน ไม่ใช่พูดแล้วแก้ตัวนะฮะเห็นแล้วมันเห็นผลว่าในเรื่องสมรรถภาพร่างกายนี่มันสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นเราจะมี rotation บางตำแหน่งนะเพื่อที่ให้ทีมเนี่ย ได้ smooth ไปกว่าเดิมอีกนิดนึงแล้วก็อีกอย่างนะเราเจอทีมระดับของเอเชียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ดีใจนะฮะที่เด็กๆได้เจอทีมใหญ่อย่างนี้นะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องหาแนวทางบอลอาชีพนะฮะเขาต้องเล่นเต็มที่นะครับผมบอกแล้วนะครับ
4 เกมในรอบ 11 วันถือว่าหนักมากครับเรื่องของความล้าตอนนี้โค้ชโชคเป็นห่วงเด็กมากน้อยแค่ไหน
ก็เยอะฮะตอนนี้ก็คุยกับทีมงานสตาฟนะฮะว่าเรา จะ rotation ผู้เล่นยังไงนะฮะมันสำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลงไปทดแทนต้อง ให้เพื่อนไว้วางใจด้วยนะต้องทำงานให้หนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่าในลีกเราก็ต้องนะฮะเราก็ต้องเอาอะนะครับไม่ใช่ว่าพอเจอนะฮะ10เลเวลเป็น10มาถึงนับหนึ่งใหม่มันไม่ใช่นะมาตรฐานเราต่ำไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นไม่ได้โทษอะไรหรอกนะครับแต่ว่าพวกคุณต้องนักฟุตบอลมันต้องมาตรฐานตัวเองต้องรักษาไว้ นะฮะโอเคครับ
เราจะเจอกับเมืองทองเราจะเห็นสิ่งที่มันจะแตกต่างไปจากวันสงขลาไหมเพราะวันนั้นเรามีโอกาสเยอะมากแต่เราทำไม่ได้เอง
ครับแน่นอนนะฮะว่าเราเจอทีมใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะเราต้องเล่นด้วยความรัดกุมเยอะกว่าเดิมนะเราเสียบอลง่ายเนี่ยเดี๋ยวเสร็จเขาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนต้องมีสมาธิในการเล่นฟุตบอลแล้วล่ะเขาเล่นมาถึง บางคนอยู่ลีกสูงสุดมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เซนส์ของตัวเองมากกว่านะในการที่จะ คิดได้หรือไม่ได้นะครับเรานะฮะโค้ชเฉพาะตอนซ้อมเราก็ เน้นเต็มที่อยู่แล้วนะครับพอแข่งจริงนะฮะคุณต้องเอามาใช้กันให้หมดนะในความสามารถของตัวเองนะครับ
ในบอลถ้วยฮะดวลกับโค้ชเทิดศักดิ์เสร็จมาดวลกับโค้ชแบนต่ออีกนะฮะก็เล่นทีมเหมือนกันมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ต้องเข้าใจนะฮะเขาลีกสูงสุดเราอีกลีกหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในการ ทุ่มทุนอะไรหรืออะไรต่างๆเนี่ย budget อะไรต่างๆฮะมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราเห็นกับ ชลบุรีแล้วนะฮะเล่นแล้วมันแค่นั้นเองผมก็นะบอลแพ้ชนะผมไม่ค่อยสนใจแต่ถ้าเล่นแล้วแบบ แล้วมันแพ้โดยที่แฟนบอลโหทีมตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใจไม่สู้ในบ้านแล้วคุณจะไปสู้ใครนะเรื่องนี้มันพูดกันไม่ได้นะฮะตัวนักบอลเองมันต้องเข้าใจนะอย่างนี้มาเจอเมืองทองอย่างเงี้ยนะแฟนบอลเขาเข้ามาชมเขามีสีสันของเขานะเพราะฉะนั้นเขาเชียร์แล้วสนุกเราต้องเล่นให้แฟนบอลให้สนุกด้วยนะครับในเกมนี้
ท้ายสุดนี้ฮะพรุ่งนี้แน่นอนว่าสนามแตกแน่นอนครับมีอะไรจะฝากถึงแฟนบอลฮะกับเกมถือว่าบิ๊กแมตช์มากๆที่เราเจอเมืองทองซึ่งโอกาสนี้ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่
ก็นะฮะพวกผมก็เต็มที่นะฮะบางทีมันก็ผิดพลาดฟุตบอลมันไม่ดีเสมอไปนะก็ขอบคุณแฟนบอลนะฮะมีทั้งเชียร์ทั้งด่ามันแน่นอนอยู่แล้วนะพวกผมก็รับได้นะแต่ก็ต้องทำงานกันต่อไปนะก็ขอบคุณนะฮะพรุ่งนี้แฟนบอลมาเยอะๆนะฮะให้กำลังใจกันนะพวกเราก็ต้องทำงานกันอย่างหนักกันฮะเป็น2เท่าสำหรับพรุ่งนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับโค้ช